ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเมื่อเสียงตะโกนที่ดังสนั่นนั้นดังก้องถึงคุกสวรรค์เจ้าจะต้องรู้สึกได้อย่างแน่นอนพลังของเทวทูตของเจ้าในตอนนี้แข็งแกร่งเพียงใดสามารถครอบคลุมทั้งแผนที่ได้อย่างง่ายดายแต่เจ้าไม่ได้สนใจกองทัพสัมพันธมิตรเก้าประเทศกลับโยนเรื่องนี้ทิ้งไปจากใจทันทีเจ้ารวบรวมสมาธิอย่างรวดเร็วมุ่งมั่นฝึกฝนต่อไปอย่างเต็มที่ทุกอย่างรอให้เจ้าฝ่าด่านสำเร็จก่อนค่อยว่ากันหากชูฟู่ไม่อาจยืนหยัดจนถึงตอนนั้นนั่นก็เป็นโชคชะตาของเขาเองที่ไม่ถึงเมื่อการฝ่าด่านสิ้นสุดลงเจ้าจะแก้แค้นให้เขาอย่างแน่นอนถ้าจะต้องเปลี่ยนรัชทายาทใหม่ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ยังเป็นสายเลือดของราชวงศ์ราชวงศ์ต้าสยาก็ยังคงเป็นราชวงศ์ต้าสยาคงไม่มีใครในวิญญาณของบรรพบุรุษที่จะมีข้อโต้แย้งอะไรต่อจากนี้เพียงยืมพลังแห่งดวงดาวเพื่อพัฒนากฎแห่งความจริงก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์ปัญหาเดียวคือจำนวนดวงดาวที่ข้าสัมผัสได้ดูเหมือนจะมากเกินไปดวงดาวทั่วท้องฟ้าดูเหมือนจะสอดคล้องกับข้าแม้แต่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็ยังแข่งขันกันราวกับกำลังแย่งชิงความโปรดปรานหรือข้าจะเป็นที่ต้องการขนาดนี้เจ้าถึงกับตะลึงจากคัมภีร์ที่ได้มาจากบรรพบุรุษข้าพบวิธีฝ่าด่านสู่กฎแห่งความจริงแต่ไม่ว่าคัมภีร์ใดก็ไม่อาจระบุรายละเอียดได้ครบถ้วนย่อมมีบางสิ่งที่เป็นความลับที่ถ่ายทอดด้วยปากต่อปากและสถานการณ์ที่เจ้าเผชิญอยู่นี้ก็เป็นกรณีที่ไม่คาดคิดจริงๆคนทั่วไปไม่มีทางพบเจอในตอนนี้การกลั่นพลังชีวิตของมังกรอาจารย์ไหลเข้าสู่ร่างกายของเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเจ้ารู้สึกราวกับร่างกายจะระเบิดไม่กล้าปล่อยให้ล่าช้าต่อไปกัดฟันแน่นไม่ว่าจะเป็นแมวดำหรือแมวขาวตราบใดที่จับหนูได้ก็เป็นแมวที่ดีสิ่งที่เจ้าต้องการคือพลังแห่งดวงดาวไม่ใช่ตัวดวงดาวเองตราบใดที่มีผู้มอบพลังแห่งดวงดาวให้เจ้าเจ้าก็ยอมรับทั้งหมดโดยไม่ปฏิเสธในชั่วพริบตาที่เจ้าเปิดใจดวงดาวทั่วท้องฟ้าสั่นสะเทือนลำแสงดวงดาวพุ่งลงมาราวกับแม่น้ำแห่งแสงตัดผ่านความว่างเปล่าที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือแม้แต่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็มีส่วนร่วมแสงอาทิตย์ที่เจิดจรัสและแสงจันทร์ที่บริสุทธิ์สาดส่องลงสู่พื้นดินพร้อมกันในชั่วขณะนั้นผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนทั่วแผ่นดินลืมตาขึ้นมองดูท้องฟ้าที่ดวงดาวนับหมื่นส่องแสงเจิดจรัสต่างรู้สึกถึงความตื่นตะลึงอย่างลึกซึ้งแม้แต่ผู้แข็งแกร่งที่เหนือชั้นก็ไม่อาจเข้าใจเหตุผลมีเพียงสัตว์ประหลาดโบราณไม่กี่ตัวที่สัมผัสได้หันมองไปยังดินแดนทางใต้แล้วอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วในความทรงจำของพวกเขาดินแดนทางใต้ขาดแคลนพลังวิญญาณอย่างมากเป็นเพียงมุมที่ถูกลืมสถานที่เช่นนี้มีอะไรที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์น่าตกใจเช่นนี้พลังของบรรพบุรุษหูเหยียนเห็นได้ชัดว่าไม่เพียงพอที่จะสัมผัสถึงปรากฏการณ์นอกท้องฟ้าในขณะนี้เขากำลังกลับสู่ค่ายทหารอย่างภาคภูมิความกระตือรือร้นของกองทัพนับล้านทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมากนี่เป็นประสบการณ์ที่เขาไม่เคยมีในตงหวงเพราะในตงหวงเขาไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่โดดเด่นที่จริงแล้วการมาถึงดินแดนทางใต้ก็เพราะถูกไล่ล่าถูกบังคับให้หนีมาที่นี่และตอนนี้เขายังบาดเจ็บการทำข้อตกลงกับเจ้าหวางก็เพื่อหวังฟื้นฟูบาดแผลชั่วคราวมิฉะนั้นด้วยพลังวิญญาณที่เบาบางของดินแดนทางใต้เขาจะไม่เพียงแต่ฟื้นตัวไม่ได้แม้แต่ระดับการบ่มเพาะปัจจุบันก็อาจรักษาไว้ไม่ได้เป็นปัญหา ขอแสดงความยินดีที่บรรพบุรุษกลับมาด้วยชัยชนะนำโดยเจ้าหวางผู้นำของแต่ละชาติยืนรอต้อนรับนอกค่ายได้เห็นพลังอันน่าทึ่งของบรรพบุรุษหูเหยียนด้วยตาตัวเองทัศนคติของพวกเขากลายเป็นความกระตือรือร้นผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่เช่นนี้หากสร้างความสัมพันธ์ได้แม้จะไม่เป็นที่พึ่งพิงในอนาคตก็จะมีประโยชน์อย่างมากและบรรพบุรุษหูเหยียนก็รู้สึกยินดีเช่นกันในสายตาของเขาคนเหล่านี้คือลูกค้าในอนาคตของเขาลูกค้าการหาทรัพยากรที่เพียงพอในดินแดนทางใต้ก็ต้องพึ่งพาคนเหล่านี้เท่านั้นไม่ทราบว่าบรรพบุรุษจะจัดการผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่ที่อยู่เบื้องหลังต้าสย่าเมื่อใดเร็วๆนี้ก็มีคนถามอย่างใจร้อนเมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนพร้อมใจกันเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นตราบใดที่กำจัดผู้นั้นได้ผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่ที่ลึกลับราชวงศ์ต้าสย่าจะตกเป็นของพวกเขาดินแดนของต้าสย่ากว้างใหญ่ไพศาลแม้เก้าประเทศจะแบ่งกันแต่ละชาติก็ยังได้ส่วนที่มากพอสถานการณ์ของผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่ผู้นั้นเป็นอย่างไรบรรพบุรุษหูเหยียนระวังตัวอย่างมากแม้จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับนักบ่มเพาะในดินแดนทางใต้แต่เขาก็ไม่ได้ประมาทเกินไปเพราะถึงเขาจะอยู่ในระดับซือฟู่ขั้นแปดแต่ด้วยบาดแผลที่ยังมีอยู่เขาใช้พลังได้เพียงระดับสี่หรือห้าขั้นเท่านั้นทุกคนที่นี่ไม่ใช่คนธรรมดาเจ้าหวางตกรับประกันทันทีบรรพบุรุษไม่ต้องกังวลผู้นั้นเพิ่งฝ่าด่านมาได้ไม่ถึงสิบปีข้าส่งคนไปสืบมาหลายครั้งว่ากันว่าผู้นั้นมีใบหน้าอ่อนเยาว์ไม่ใช่สัตว์ประหลาดโบราณแน่นอนเพิ่งฝ่าด่านมาได้สิบปีเมื่อได้ยินเช่นนี้บรรพบุรุษหูเหยียนโล่งใจทันทีระดับซือฟู่ไม่เหมือนขั้นก่อนหน้าการเลื่อนขั้นแต่ละขั้นนั้นยากลำบากมากแม้แต่ในตรงห่วงที่สถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งสวรรค์และโลกในเวลาเพียงสิบปีก็ยากที่จะก้าวหน้าได้มากยิ่งในดินแดนทางใต้ที่พลังวิญญาณเบาบางเขาคาดการว่าอีกฝ่ายน่าจะยังอยู่ในระดับซือฟู่ขั้นหนึ่งต่อให้มีพรสวรรค์พิเศษก็ไม่มีทางเกินระดับซือฟู่ขั้นสามที่สำคัญกว่านั้นวิชาที่เขาบ่มเพาะคาถาและสมบัติที่เขาครอบครองล้วนไม่ใช่สิ่งที่นักบ่มเพาะในดินแดนทางใต้จะเทียบได้ไม่มีปัญหาทุกท่านเพียงเตรียมทรัพยากรให้พร้อมบรรพบุรุษหูเหยียนยิ้มและกล่าวทันทีและในขณะนั้นความว่างเปล่าสั่นสะเทือนแสงดาวพุ่งลงมาท้องฟ้าทั้งหมดกลายเป็นประกายเจิดจรัสดวงดาวทั่วท้องฟ้าดูเหมือนจะร่วงหล่นสู่โลกในพื้นที่ที่มีเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางพลังแห่งสวรรค์และโลกถึงกับปะทุอย่างรุนแรงลมพัดและเมฆรวมตัวปรากฏการณ์น่าตื่นตาตื่นใจปรากฏสลับกันแรงกดดันอันน่าสะพรกลกล้ามครอบคลุมพื้นที่รอบข้างทุกคนในพื้นที่นี้รู้สึกถึงความรู้สึกหายใจไม่ออกที่น่าสะพรกลัวและยิ่งมีระดับการบ่มเพาะสูงความรู้สึกนี้ยิ่งชัดเจนราวกับภูเขาอันมหาศาลกดทับอยู่เหนือศีรษะยิ่งดิ้นรนยิ่งต้านทานได้ยากบรรพบุรุษหูเหยียนสีหน้าซีดเผือดเขาที่บาดเจ็บอยู่แล้วในขณะนี้ทนไม่ไหวอีกต่อไปเลือดพุ่งออกจากปากเขาตกใจสุดขีดเงยหน้าขึ้นมองเห็นได้ชัดว่าพลังแห่งสวรรค์และโลกในท้องฟ้าบนเมืองหลวงจักรพรรดิพัดกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งกลายเป็นวังวนที่น่าสะพรกลัวราวกับการเปิดฟ้าดินรูปปั้นเทวรูปขนาดมหาศาลค่อยๆก้าวออกมารูปกายของเขายิ่งใหญ่เกินหยั่งถึงแขนขาดุจเสาค้ำฟ้าทั่วร่างเต็มไปด้วยพลังอันน่าสะพรกลัวราวกับเหยียบย่ำแม่น้ำแห่งดวงดาวมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นับพันหมุนวนรอบข้างราวกับสร้างสรรค์โลกใบใหม่แม้เพียงสายตาที่สัมผัสบรรพบุรุษหูเหยียนก็อดไม่ได้ที่จะหวาดผวานี่คือกฎแห่งความจริง โลกนี้มีกฎแห่งความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้อย่างไรเพียงแค่กลิ่นอายที่รั่วไหลออกมาก็เกือบทำให้จิตใจข้าพังทลายหรือว่านี่คือกฎแห่งความจริงที่ไร้เทียมทานในตำนานความคิดนี้ผุดขึ้นในใจบรรพบุรุษหูเหยียนคุกเข่าลงทันทีเมื่อบรรพบุรุษหูเหยียนตื่นขึ้นอีกครั้งก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเขาสะบัดศีรษะที่มึนงงรู้สึกเหมือนเมาค้างสามวันสามคืนนับตั้งแต่ฝึกฝนสำเร็จเขาไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้แม้จนถึงตอนนี้เขายังรู้สึกหัวใจเต้นแรงมองรอบตัวเห็นกองทัพนับล้านสลบไสลนอนกระจัดกระจายราวกับเมาไม้รวมถึงผู้นำเก้าประเทศและนายทหารตอนนี้ก็นอนเกลื่อนกลาดสามารถจินตนาการได้ภายในเมืองหลวงก็คงเป็นเช่นเดียวกันภายใต้แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวสิ่งมีชีวิตในรัศมีพันลี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์คงถูกทำให้สลบไปพูดเช่นนั้นข้าคงเป็นคนแรกที่ตื่นบรรพบุรุษหูเหยียนคิดถึงความเป็นไปได้เขาคือผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่ขั้นแปดความสามารถในการรับมือย่อมเหนือกว่าคนทั่วไปการตื่นก่อนคนอื่นก็สมเหตุสมผลแต่เมื่อเงยมองเมืองโบราณอันยิ่งใหญ่ความกลัวที่ฝังลึกในกระดูกผุดขึ้นมาเขาไม่มีใจที่จะหาทรัพยากรอีกต่อไปกลับหันหลังและหนีไปทันทีมุ่งหน้าหนีไปยังที่ห่างไกลอย่างตื่นตระหนกแม้ไม่รู้ว่าผู้ยิ่งใหญ่ผู้นั้นมีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ต้าสยาหอรอไม่แต่ไม่ต้องสงสัยเมืองหลวงต้าสยาเป็นสถานที่ที่เขาไม่อาจเหยียบย่างหากรู้ก่อนว่าราชวงศ์ต้าสยาซ่อนผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้ต่อให้ต้องตายชั่วคราวเขาก็จะไม่ทำข้อตกลงกับเจ้าหวางต้องรีบออกจากที่นี่และจะไม่กลับมาที่เมืองหลวงต้าสยาอีกข้าต้องออกจากสถานที่ผีสิงนี้ทันทีบรรพบุรุษหูเหยียนพูดกับตัวเองแต่ในชั่วพริบตาที่เงยหน้าขึ้นเขากลายเป็นนิ่งค้างเห็นเงาร่างหนุ่มปรากฏขึ้นด้านหน้าเขามีร่างสูงโปร่งสายตาลึกซึ้งรอบกายมีกลิ่นอายลึกลับดูเหมือนว่าสวรรค์และโลกทั้งผืนนี้จะเคลื่อนไหวไปพร้อมกันก้าวเดินมาราวกับเดินเล่นในสวนแต่ความเร็วกลับน่าตกใจในพริบตาก็มาถึงหน้าบรรพบุรุษหูเหยียนเจ้าคือบรรพบุรุษหูเหยียนเสียงสงบดังขึ้นแต่ในหูของหูเหยียนราวกับฟ้าผ่ากลางวันแสกๆสัมผัสถึงกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวจากอีกฝ่ายราวกับเป็นสัตว์ร้ายที่เต็มไปด้วยพลังหูเหยียนหายใจถี่กระชั้นรู้สึกแรงกดดันที่มองไม่เห็นพุ่งมาจากทุกทิศเขานึกถึงปรากฏการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้ยิ่งไม่มีใจจะต่อต้านข้าน้อยหูเหยียนหลงขอคารวะท่านผู้ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าบรรพบุรุษหูเหยียนเป็นเพียงชื่อที่คนธรรมดาเรียกขานต่อหน้าท่านผู้ยิ่งใหญ่การบ่มเพาะอันน้อยนิดของข้าน้อยกล้าจะเรียกตัวเองว่าบรรพบุรุษได้อย่างไรหูเหยียนหลงเรียบเผยรอยยิ้มที่ดูน่าเกลียดยิ่งกว่าร้องไห้ในตอนนี้เขาอยากร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาเพียงแค่อยากหาทรัพยากรเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าจะไปยุ่งกับผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้แต่กองทัพนับล้านตะโกนเรียกขานข้าได้ยินชัดเจนเจ้าพูดด้วยรอยยิ้มเยาะเมื่อได้ยินเช่นนี้หูเหยียนหลงยิ่งเสียใจคิดว่าดินแดนทางใต้ไม่มีผู้แข็งแกร่งเขาจึงอยากอวดพลังเรียกตัวเองว่าบรรพบุรุษหูเหยียนคิดไม่ถึงว่าจะยกหินทุบเท้าตัวเองในขณะนี้เขาอยากตบหน้าตัวเองสองทีเจ้าจะพูดเองเจ้าคุมกองทัพบุกเข้ามาตอนนี้ต้าสยาถึงขั้นวิกฤตบัญชีนี้จะคำนวณอย่างไรเจ้าถามด้วยสีหน้าไร้อารมณ์หูเหยียนหลงสีหน้าซีดเผือดรีบอธิบายว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่เข้าใจผิดกองทัพนั้นข้าไม่ได้คุมข้าถูกพวกเขาหลอกมาตั้งแต่ต้นจนจบข้าลงมือเพียงครั้งเดียวแต่การลงมือครั้งนั้นของเจ้าทำให้ผู้แข็งแกร่งระดับเซียนเทียนสิบเอ็ดคน ของต้าสยาบาดเจ็บสาหัสไม่รู้ว่าทหารกี่นายต้องเสียชีวิตยิ่งไม่ต้องพูดถึงองค์ชายที่เจ้าโจมตีเขาคือพี่น้องที่ข้ามีความผูกพันลึกซึ้งพี่น้องที่ผูกพันลึกซึ้งเมื่อได้ยินเช่นนี้หูเยียนหลงถึงกับวิญญาณหลุดจากร่างสีหน้าซีดเผือดคุกเข่าลงทันทีข้ายินดีเป็นทาสรับใช้ขอเพียงท่านผู้ยิ่งใหญ่ไว้ชีวิตข้ายังไม่ทันพูดจบเขาก็ก้มลงกราบสามครั้งขอท่านนายรับข้าเป็นทาสขอรับการคารวะจากข้าทาสผู้นี้เจ้าเห็นดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อตั้งสติได้ก็อดหัวเราะไม่ได้เจ้าตัดสินใจได้เด็ดขาดแต่เจ้าก็เป็นผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่การยอมเป็นทาสจะไม่รู้สึกว่าต่ำต้อยหรือไม่ต่ำต้อยการได้รับใช้ท่านนายเป็นโชคของข้าทาสหูเหยียนหลงรีบเงยหน้าขึ้นกล่าวด้วยความมุ่งมั่นว่าคนอื่นอยากได้โอกาสนี้ยังไม่ได้ขอท่านนายให้โอกาสข้าได้ไถ่บาปสายตาของเจ้าเคลื่อนไหวมองเขาด้วยความสนใจทำให้หูเหยียนหลงใจสั่นเจ้าถึงพูดอย่างนุ่มนวลว่าดีในเมื่อเจ้ายืนกรานข้าจะให้โอกาสเจ้าจัดการกองทัพนอกเมืองแล้วมาหาข้าที่คุกสวรรค์ในเมืองเมื่อพูดจบเจ้าดีดนิ้วส่งแสงแห่งกฎออกไปเข้าสู่ร่างของหูเหยียนหลงทันทีแล้วหันหลังจากไปข้าทาสอรับคำสั่งผ่านไปนานหูเหยียนหลงถึงกล้าเงยหน้าขึ้นสัมผัสถึงหัวใจที่เต้นระรัวเขายืนยันว่าเขายังมีชีวิตไม่ต้องสงสัยเขาเพิ่งผ่านประตูผีมาหากไม่ตอบสนองเร็วพอยอมรับเป็นทาสและขอร้องตอนนี้คงเป็นศพไปแล้วหรือจะฉวยโอกาสนี้ไปความคิดนี้เพิ่งผุดขึ้นเขาก็ตัดมันทิ้งทันทีสัมผัสถึงพลังลึกลับที่ลอยอยู่ในซือฟู่ของเขารางๆราวกับรูปปั้นเทวรูปโบราณกำลังคำรามที่ทำให้เขาหวาดกลัวยิ่งกว่านั้นมีพลังเปลวเพลิงที่ร้อนแรงซ่อนอยู่เขารู้สึกชัดเจนหากพลังทั้งสองนี้ระเบิดไม่เพียงซือฟู่ของเขาจะถูกทำลายแม้แต่ร่างกายทั้งหมดคงกลายเป็นเถ้าถ่านข้าไม่กลัวตายแต่คนเราควรรักษาสัญญาในเมื่อบอกว่าจะไถ่บาปจะหนีไปได้อย่างไรใช่ข้าไม่ได้กลัวตายแน่นอนแต่ยินดีรับใช้ท่านผู้ยิ่งใหญ่หูเหยียนหลงสูดหายใจลึกเตรียมใจให้พร้อมแล้วกลับไปยังค่ายกองทัพสัมพันธมิตรอย่าโทษข้าทุกอย่างเป็นเพราะพวกเจ้าแม้แต่ข้าก็ถูกพวกเจ้าลากมาด้วยมองเจ้าหวางและคนอื่นที่นอนสลบหูเหยียนหลงกัดฟันแล้วลงมือยุติชีวิตพวกเขาจากนั้นปลุกนายทหารในกองทัพทีละคนผู้ที่ยอมจำนนเหมือนเขาให้ไปรวบรวมกองทัพส่วนผู้ที่ยึดมั่นในความจงรักภักดีส่งไปพบเจ้าหวางในยมโลกต้องยอมรับว่าวิธีนี้มีประสิทธิภาพเร็วๆนี้กองทัพทั้งหมดถูกชักจูงดังนั้นเมื่อชูฟู่กลับมาเขาได้รับข่าวว่ากองทัพสัมพันธมิตรยอมจำนนชูฟู่ถึงกับงงงันต้าสยาถึงจุดสิ้นหวังแล้วทำไมกองทัพสัมพันธมิตรถึงยอมจำนนหรือข้ายังฝันอยู่กลับสู่ชั้นที่เก้าของคุกสวรรค์ขมวดคิ้วและมองขึ้นไปเห็นชั้นที่เก้าของคุกสวรรค์ไม่เหลือเขาเดิมอีกต่อไปซากปรักหักพังเต็มไปด้วยความเสียหายทุกหนแห่งเต็มไปด้วยความโกลาหลที่สำคัญกว่านั้นคือสายพลังดินเสียหายแม้แต่พลังแห่งสวรรค์และโลกก็ยังบางเบาลงมากและทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคนอื่นแต่เป็นฝีมือของเจ้าเองสรุปแล้วเป็นเพราะกฎแห่งความจริงที่เจ้าแสดงออกมานั้นน่าตกใจเกินไปกฎแห่งความจริงที่รวมพลังดวงดาวนับหมื่นไม่ใช่สิ่งที่กฎทั่วไปจะเทียบได้แต่ก็เพราะเหตุนี้พลังที่ต้องใช้ก็มากเกินกว่าปกติเจ้าต้องดึงพลังจากสายพลังดินอย่างรุนแรงจึงสำเร็จสมบูรณ์โชคดีที่ลงทุนมหาศาลแต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่า เจ้าไม่เพียงฝ่าด่านสู่ระดับซือฟู่สำเร็จ พื้นที่ในร่างกายขยายเป็นสองเท่า ยังสร้างกฎแห่งความจริงที่ไร้เทียมทานในตำนาน เห็นเจ้าคิดเพียงเล็กน้อย เงากฎอันยิ่งใหญ่ในความว่างเปล่า ค่อยๆ ปรากฏขึ้น แม้จะแสดงเพียงส่วนเล็กน้อย แต่ก็ทำให้พื้นที่รอบข้างบิดเบี้ยว เริ่มขึ้น รอยร้าวสีดำแพร่กระจายอย่างบ้าคลั่ง สามารถจินตนาการได้ หากแสดงกฎแห่งความจริงออกมาทั้งหมด พื้นที่รอบข้างคงพังทลาย คงพังทลาย สมกับเป็นกฎแห่งความจริงที่ไร้เทียมทานในตำนาน เพิ่งจะหลอมรวมสำเร็จ ก็แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เมื่อระดับการบ่มเพาะเพิ่มขึ้น กฎแห่งความจริงก็จะพัฒนาต่อไป หากสมบูรณ์แบบ การปราบปรามโลกทั้งใบก็เป็นเรื่องเล็กน้อย เจ้าตื่นเต้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความยินดี และการฝ่าด่านสู่ระดับกฎแห่งความจริงสำเร็จ ตอนนี้เจ้าก็ถือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ที่ไม่มีใครในเทียนหนานเทียบได้ แม้แต่ย้อนไปนับพันปี ก็ไม่มีใครเทียบได้เช่นกัน ใช่แล้ววันนี้ยังไม่ได้ลงชื่อ ทันใดนั้นก็นึกถึงเรื่องหนึ่ง เจ้ารีบลงชื่อในใจลงชื่อสำเร็จ ขอแสดงความยินดีคุณได้รับการขยายการค้นหา การขยายการค้นหา นี่คืออะไร ชูซวนคิดเพียงเล็กน้อย รางวัลจากการลงชื่อครั้งนี้ ปรากฏในมือของเขา การขนาดฝ่ามือ แต่ไม่ใช่วัตถุจริง มีกลิ่นอายของกฎซ่อนอยู่ เจ้าเข้าใจการใช้งานของมัน ที่แท้ก็เพื่อใช้เสริมความสามารถของระบบนั่นเอง ขยายขอบเขตการค้นหาของระบบ ค้นหาสถานที่ลงชื่อที่มีศักยภาพมากขึ้น ดวงตาของเจ้าเป็นประกาย ของดีเช่นนี้เจ้าไม่เก็บไว้ เลือกใช้ทันที ค้นหากำหนดสถานที่ลงชื่อห้าแห่ง ที่มีศักยภาพสูงสุดในเทียนหนาน แต่เจ้าไม่คาดคิดว่า ศักยภาพของสถานที่ลงชื่อทั้งห้าแห่งจะต่ำทั้งหมด คุกสวรรค์ต้าสยามีศักยภาพต่ำยังเข้าใจได้ เพราะเจ้าลงชื่อที่นี่มาสิบกว่าปี แต่สถานที่อีกสี่แห่งก็ต่ำเช่นกัน ทำให้เจ้าเซ็งเล็กน้อย ดูเหมือนเทียนหนานจะไม่ไหวจริงๆ นอกจากเหตุผลนี้ เจ้าก็หาเหตุผลอื่นไม่ได้ แต่ถ้าคิดดูก็เข้าใจได้ เทียนหนานไม่มีการกำเนิดผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่มานับพันปี แสดงให้เห็นว่า ดินแดนนี้เสื่อมโทรมเพียงใด และตอนนี้เจ้าไม่ใช่แค่ผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่ แต่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ระดับกฎแห่งความจริง ดูเหมือนถึงเวลาต้องไปดูที่อื่น เช่นตรงห่วงนอกเทียนหนาน และในขณะนั้น ฮูเยียนหลงจัดการกองทัพสัมพันธมิตรเสร็จ และมาถึงคุกสวรรค์ กองทัพสัมพันธมิตรยอมจำนนทั้งหมด ข้าทาสมารายงานต่อท่านนาย ฮูเยียนหลงรายงานอย่างซื่อสัตย์ เจ้าไม่สนใจเรื่องกองทัพ แต่หันมองฮูเยียนหลง ถามทันทีว่าเจ้ามาจากตงหวงใช่ไหม ฮูเยียนหลงตกตะลึงเล็กน้อย แต่เมื่อคิดดู เขาก็ไม่แปลกใจมาก เพราะระดับการบ่มเพาะของเขาชัดเจน การที่เจ้าเดาที่มาได้ก็ปกติ ไม่กล้าปิดบังท่านนาย ข้าทาสมาจากตงหวงจริงๆ ระหว่างพูดหูเยียนหลงเล่าที่มา เขาเคยเป็นเจ้าสำนักหลินฝูในตงหวง มีการบ่มเพาะระดับซือฟู่ขั้นแปด แม้ไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่โดดเด่น แต่ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ตกอยู่ในสภาพนี้ เพราะเขาเชื่อใจคนผิด เขาหลงไหลในศิลปะการหลอมยา มอบอำนาจสำนักให้ศิษย์น้องที่เขาไว้ใจ คิดไม่ถึงว่าศิษย์น้องจะมีใจทรยศ ไม่เพียงแย่งชิงตำแหน่ง ยังวางแผนกำจัดเขา แม้เขาจะรอดมาได้ แต่ก็บาดเจ็บสาหัส ต้องหลบมาซ่อนในเทียนหนานที่ห่างไกล คิดไม่ถึงว่าจะมาเจอเจ้าเมื่อฟังเรื่องราวของเขา เจ้าอดไม่ได้ที่จะบ่น หมอนี่โชคร้ายจริงๆ เจ้าอยู่กับข้าก่อน ตราบใดที่ทุ่มเท บาดแผลของเจ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับข้า เจ้าพูดทันที ในเมื่อวางแผนไปตรงหวง หากมีคนคุ้นเคยนำทาง จะลดปัญหาได้มาก ส่วนบาดแผลของหูเยียนหลงสำหรับเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องยาก สิบกว่าปีที่ลงชื่อมา ได้ของดีมากมาย รวมถึงยารักษาที่หายาก แต่เจ้าไม่ได้ให้หูเยียนหลงทันที เพราะตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงไถ่บาป แม้เจ้าไม่สนใจของเหล่านั้น ก็ไม่ใช่ของที่จะให้ใครง่ายๆ หูเยียนหลงดีใจมาก รีบแสดงความจงรักภักดีว่าขอบคุณท่านนาย ข้าท่าจะทุ่มเทเป็นสองเท่า ไม่นาน ชูฟู่ก็มาถึงคุกสวรรค์ ตอนนี้เขาตั้งสติได้ ผู้ที่ทำให้กองทัพนับล้านยอมจำนน ในราชวงศ์ต้าสย่ามีเพียงคนเดียวที่ทำได้ ยิ่งเมื่อไม่นานมานี้ มีปรากฏการณ์ที่น่าสะพอนกลัว เขายิ่งแน่ใจ แต่ยังไม่ทันที่ชูฟู่จะพูด เจ้าพูดก่อนว่าข้าจะไปแล้ว ชูฟู่สีหน้าจริงจัง อ้าปาก แต่ไม่รู้จะพูดอะไร ที่จริงเขาเดามานานแล้วว่าจะมีวันนี้ เจ้าไม่ใช่บรรพบุรุษ ไม่มีทางปกป้องราชวงศ์ต้าสย่าตลอดไป ดูในฐานะพี่น้อง ข้าจะทิ้งบางอย่างไว้ให้ จากนี้ไปราชวงศ์ต้าสย่าฝากเจ้าแล้ว ยังไม่ทันพูดจบ เจ้ายกมือขวา สามสิ่งปรากฏต่อหน้าชูฟู่คาถาระดับสูงที่ข้าผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่ได้ เก็บไว้เป็นไพ่ตายขวดยา ช่วยให้เขายกระดับถึงจุดสูงสุดของเซียนเทียน และวัตถุวิญญาณพิเศษ ใช้เป็นสื่อในการเปิดซือฟู่สามสิ่งนี้ไม่ช่วยเจ้ามาก แต่สำหรับชูฟู่มีค่ามหาศาล หากทุกอย่างราบรื่น เขาอาจกลายเป็นผู้แข็งแกร่งระดับซือฟู่ นึกถึงตอนที่เขาไม่กล้าฝันถึงเซียนเทียน ชูฟู่เต็มไปด้วยความรู้สึกสยาหก แต่เมื่อเงยหน้าขึ้น เจ้าก็จากไปแล้ว หูเยียนหลงตามหลัง ทั้งสองราวกับนกแดง หายไปที่ขอบฟ้าในพริบตา